สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นข้อมูลข่าวสารแจ้งประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบกนะครับ วันนี้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาได้แจ้งในเรื่องของการงดให้บริการงานทะเบียนรถและใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งนะครับ งดการให้บริการที่สำนักงานขนส่ง โดยเขางดตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ เป็นต้นไปแล้วนะครับสำหรับการชำระภาษีรถเนี่ยเปิดเฉพาะบริการเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูใน งานบริการต่างๆนะครับ ในงานบริการแรกนะครับเขางดให้บริการด้านใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกณสำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะครับ จนกว่าจะมีการประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินหรือมีประกาศเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่จะไปติดต่อในเรื่องของทำใบอนุญาตขับรถใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถณสำนักงานขนส่งวันนี้นะเขายังงดให้บริการอยู่นะครับ ต่อมานะครับงดให้บริการด้านทะเบียนรถทุกประเภทณสำนักงานขนส่งที่มีที่ตั้งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัดนะครับอันนี้งดให้บริการเลยนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปสำหรับการเดินทาง สำหรับการดำเนินการทางทะเบียนนะครับที่กฎหมายกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการไว้ตรงกับช่วงเวลางดให้บริการเช่นในเรื่องของการดำเนินการโอนรถแจ้งย้ายรถการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญหรือแจ้งเลิกใช้รถเป็นต้นกรมการขนส่งทางบกได้ขยายระยะเวลาให้สามารถมาดำเนินการได้ในภายหลังโดยไม่ถือว่าเป็นการดำเนินการล่าช้ากว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ และจะได้รับการงดเว้นค่าปรับด้วย ในเขตจังหวัดอื่นเนี่ยก็ให้เป็นไปตามประกาศของจังหวัดหรือประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนั้นๆนะครับ ต่อมานะครับเขาเปิดให้บริการชำระภาษี ชำระภาษีรถประจำปีทุกช่องทางตามปกติยกเว้นนะครับยกเว้นการไปที่สำนักงานขนส่งที่มีพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัดอันนี้ในส่วนของจังหวัดอื่นๆเนี่ยให้เป็นไปตาม ประกาศของแต่ละจังหวัดนะครับ ทีนี้ท่านสามารถเปิด ทีนี้นะครับเขาเปิดให้บริการเฉพาะการชำระภาษีประ ประจำปีผ่านเลื่อนล้อต่อภาษีที่ทำการไปรษณีย์และบริการชำระภาษีประจำปีออนไลน์ที่เว็บไซต์ อีเซอร์วิส ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ แอปพลิเคชัน ดี แอล ที Vehicle Tag อันนี้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับเขางดออกหน่วยเคลื่อนที่ด้านทะเบียนและภาษีรถและด้านใบอนุญาตขับรถณหน่วยบริการเคลื่อนที่รับชำระสีรถรับชำระภาษีรถประจำปีที่ห้างสรรพสินค้าหรือแหล่งชุมชนและศูนย์บริการร่วมในเขตจังหวัดอื่นเนี่ยนะครับก็ให้เป็นไปตามประกาศของจังหวัดหรือประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ โดยทั้งนี้นะครับผู้ที่ยังไม่มีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการในในด้านใบอนุญาตขับรถหรือด้านทะเบียนและภาษีก็ควรงดเว้นการติดต่อที่สำนักงานขนส่งหรือใช้บริการระบบออนไลน์ที่กรมการขนส่งทางบกมีไว้รองรับนะครับ และขอความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยหรือ ปฏิบัติ นะครับปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดต่อนะครับและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับนี่เป็นข้อมูลข่าวสารในเรื่องของงานบริการต่างๆนะครับที่คุณผู้ชม หลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้อง ไปติดต่อไป ในเรื่องของการใบอนุญาตขับรถก็ดีนะครับหรือใบ เป็นผู้ประจำรถก็ดีนะครับในเรื่องของการต่อภาษีก็ดีนะครับ